สวัสดีครับ พบกับวันตลกตลก ชาแนล นะครับครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวโรงงาน SNC soundproof นะครับผม คือโรงงานเนี้ยจะมีอยู่สองสาขา แต่ผมจะขออนุญาตมารีวิวสาขาที่สองนะครับผม ซึ่งโรงงานนี้จะทำเกี่ยวกับแผ่นกันเสียงกันความร้อนในรถยนต์ครับผม ซึ่งโรงงานนี้จะมีพนักงานอยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ โดยประมาณนะครับผมจะมีบวกลบเนาะตามเวลา โดยโรงงานนี้จะได้รับมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ในปี สองพันแปด ไอ เอส โอ ทับ ที เอส หนึ่งหกเก้าสี่เก้า ในปี สองพันเก้า นะครับ และ ไอ เอส โอ หนึ่งสี่พันหนึ่งร้อย ในปี สองพันสี่ นะครับผม การเป็นพนักงานของที่นี่ก็คือจะเป็นโดยการผ่าน subcontract นะครับ รับสมัครก็คือรับสมัครทั้งชายทั้งหญิงแหละ ตอนนี้เขาก็รับสมัครแต่ผู้ชายนะครับ อายุ ยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบห้า ปีขึ้นไป วุฒิ ปหก ขึ้นไปนะครับผม แล้วก็โรงงานนี้มีรถรับส่งก็คือสายบางแสน สายชลบุรี สายพา อ่า สายทองหลาง สายบายพาส สาย อีเทค สายป่าแก้ว แล้วก็สายหัวกุญแจนะครับ ค่าแรงก็คือตอนนี้มันยังเป็นค่าแรงเก่าเนาะที่ผมเอามา ก็คือแต่ตอนนี้เขาปรับใหม่แล้ว ซึ่งค่าแรงโดยประมาณก็จะอยู่ที่ สามร้อยหกสิบถึงสี่ร้อย บาทต่อวันนะครับ ค่าอาหาร สามสิบห้า บาทต่อวัน ค่าอาหาร โอ ที สี่สิบ บาทต่อวัน ค่ากะ เก้าสิบ บาทต่อวัน แต่แต่นะครับจะมีเงินจูงใจก็คือเงินจูงใจให้พิเศษเลยเดือนละ สองพัน บาท รถรับส่งกล่าวไปแล้ว รถ รถรับส่งเนี่ยมีรถรับส่งฟรีนะครับ เบี้ยขยัน เบี้ยขยันจะอยู่ที่ สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย บาทต่อเดือน เสาร์อาทิตย์เขาจะหยุดนะครับ เสาร์อาทิตย์จะเป็นเสาร์อาทิตย์ โอ ที ถ้ามาทำ โอ ที ในวันเสาร์อาทิตย์จะเป็นวัน โอ ที นะครับ ซึ่งถ้าใครได้ทำโรงสองเนี่ยโรงสองที่ผมกำลังรีวิวอยู่นะครับ ก็คือจะได้บวกค่าความร้อนไปอีกเดือนละห้าร้อยบาท ก็บวกกับเงินจูงใจครั้งแรกก็เป็น สองพันห้าร้อย ต่อเดือนนะครับ และตัวนี้สำคัญนะครับ สำคัญก็คือหน้างานเป็นยังไง คือหนึ่งเนี่ยหน้างานจะมีใยแก้ว เขาจะมีใยแก้วอยู่หนึ่งชิ้น แล้วก็มีพรมอยู่หนึ่งชิ้น เอามาวางในเครื่องอัดความร้อน แล้วอัดลงไป พออัดเสร็จแล้ว พนักงานจะคอยเอา เอาใยแก้วและพรมเนี่ยที่อัดแล้วเนี่ยเอาออกมา แล้วก็เอาใยแก้วกับพรมเนี่ยเอาเข้าไปใหม่ เอาตัวใหม่เข้าไปครับ แล้วก็อัด เราจะทำอยู่อย่างเงี้ย วนไปวนมาซ้ำไปซ้ำมานะครับผม โดยหนึ่งเครื่องจักร จะทำอยู่ สี่ถึงห้า คน โดยจะทำงานเป็นทีมกันนะครับผม แต่ละคนก็มีหน้าที่แตกต่างกันไป ปัญหาที่เจอในหน้างานนะครับผม ปัญหาหลักๆเลยก็คือ หนึ่ง ความร้อนแหละจากเครื่องจักร สอง ความคันนะครับผมจากใยแก้ว ซึ่งมันเป็นแบบคันตามรูขุมขนมากเลยนะครับผม คันสามวันยังไม่หายอ่ะครับผม และพออัดพรมกับใยแก้วแล้ว จะเกิดความคมเป็นอย่างมากในชิ้นงานนะครับผม เกิดความคมเป็นอย่างมาก ซึ่งควรระวังเป็นอย่างยิ่ง ใส่ถุงมือตลอดเวลา ใส่ปลอกแขนด้วยยิ่งดีนะครับผม เอาละครับ สำหรับท่านใดที่สงสัยโรงงานนี้เป็นยังไง เป็นยังไง เป็นยังไง ก็เข้ามาคอมเมนต์สอบถามกันได้นะครับผม สุดท้ายนี้ก็เป็นกำลังใจให้นะครับผม ท่านใดที่กำลังหางาน กำลังสนใจที่อยากจะทำงานก็เข้ามาดูรีวิว เข้ามาดูในช่องวันตลกตลก ชาแนล ได้นะครับผม อขอรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องด้วยนะครับผม จะได้มีการแจ้งเตือนขึ้นไปนะครับผม สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ